ขอบคุณมากฮะคุณเทรเวอร์ รถทีเร็กซ์พร้อมออกวิ่งอีกครั้งแล้ว
เออ พอ พอแล้ว พอแล้ว
มันจะจำ มันจะจำ หืมอะไร
อร่อยบ่
อร่อย
อัดเมียน อัดเมียน อืมเอาพาดบัดนี้
มันจะต่อ
อืมอัดอัด
มันจะ
อัดแน่นๆ อืม อืมเอาสลันบัดนี้ สลันอะไร เออ เอาเอาเอาแล้วแหละเอาไปเมียนบัดนี้ เนียนเนียนน้ำเนียนน้ำ เนียนน้ำชงนมเองเฒ่าเลย เอาเช็ดเช็ดเช็ด คอย เอาหอดอันขีดนะเด้อลูก เอาอีก เออพ่อ อัดเมียน อืม ใหญ่เลยชงนมกินเอง เฒ่าเลย ไปเอาเขามาแล้วก็เอาเต้านม เอาเต้าน้ำ เอานม มาสิชงนมกินอยากนอนแหละ เอาชงชงชง
อืม เออ
เอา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  อืม เอา มันอยาก มันอยากนมบอ บอ ไปเลย <laughs> ยิ้มหวานๆ เก๊กเก๊กเก๊ก เฮ้ยงามเถอะเด้